บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ข้าพเจ้านางกมลพัฒน์มาลัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
นัตถิเมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญัง ธัมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสัจจวชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคารา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเข สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโถปิสักกะจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตตังกโรธะมนุสยาปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภริง ตัสมาหิเนรคทาอัปปมาตายังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโมสมังอาทิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิธัมปีธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกันจะมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปีธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอาทัสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยยาสุขาตาสาสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตามนัสสาธัมเหนนิกามิโนโคตมสาสานัมหิเตปาติปตาอมตังวิไคหราธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยถินทขีโลปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัปปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจสัต อเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตานเตภวังอาธมมาทิยันติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวสาทัสนสัมปทายตยสุธรรมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจาสีลัพพตังวาปิยถาติกินจิจตูหปายเยหิจวิปมุตโต <coughs> ชจาพิฐานานิอทัพโภกาตุงอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกิจาปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอทัพโพโสตัสสะปฏิชาทายะอทัพพตาทิทัปทัสสวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาภุสิตาเคคิมหานามาเสปัทมัสสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสสมิงเตขีนาพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโป อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมัสสามาสุวัตถิโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมัสสามาสุวัตถิโหตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมัสสามาสุวัตถิโหตุ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวโนสุขังพลัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตตระโขภควาภิกขุอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะคินาโทสังคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิโท ปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิชิวหาอาทิตารสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตัง เกนะอาทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิกายโยอาทิโต โพธัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาณเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมปัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสาเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาณเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานวิญญาเนปินิพพินทติคานสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาณเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาณเนปินิพพินทติ มโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปาชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุตจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาภาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตัตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินาจลภติรูเปเอวังเมรูปังเม รูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังเวทนาอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะลภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังสัญญา อาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะลภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทังสังขารา อาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะลภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโคภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกินมัญญถาภิกขเวรูปังอนิจจังวา นิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญัตถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปาสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตทัพพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตทัพพังยากาจีสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราริกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะ ทัตถัพพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนา อัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกาวา สุขุมาวาหินาวาปณิตาวา เยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะ ทัตถัพพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวา หินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตถัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิทัมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนาเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขูนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ